สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเป็นบุญตาที่ได้เห็นปรากฏการณ์เงาสะท้อนพระธาตุพนมในวันบุญเดือนเก้าจากกรณี ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สร้างความมหัศจรรย์ใจให้กับผู้พบเห็นเพจ เฟซบุ๊ก นครพนมบ้านเฮาได้เผยภาพพร้อมระบุว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติภาพสะท้อนองค์พระธาตุพนมในวันพระใหญ่บุญเดือนเก้าห่อข้าวประดับดินณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารพระอารามหลวงชั้นเอกอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมสำหรับวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกห้า ถือเป็นวันสำคัญตามความเชื่อของชาวอีสานตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนเก้าที่มีการประกอบพิธีกรรมข้าวประดับดินหรือบุญเดือนเก้าตามประเพณีไทยลาวเชื่อว่าเป็นวันที่ประตูนรกเปิดยมพบาลจะปล่อยให้ผีนรกออกมาเยี่ยมญาติในโลกมนุษย์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่ญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้วและการปรากฏภาพสะท้อนของพระธาตุพนมไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกโดยมีผู้ให้คำอธิบายไว้ว่าเป็นภาพที่สามารถถ่ายได้จริงในช่วงที่อากาศเป็นใจแสงจากดวงไฟที่ฉายพระธาตุอยู่ด้านหลังผู้ถ่ายภาพทำให้เกิดเงาที่กระทบกับหมอกในอากาศบนท้องฟ้ากล้องสามารถถ่ายภาพได้แต่หากมองด้วยตาเปล่าอาจจะมองไม่เห็นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ